สวัสดีครับ ก็จะมาอธิบายถึงวิธีการใช้งานโปรแกรม BillAcc นะครับ แยกเป็น part part ทั้งหมด หก part นะครับ part แรกจะอธิบายถึงวิธีการตั้งค่าหลักนะครับ เบื้องต้นเมื่อเราเข้ามานะครับ เราไปที่เมนูตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำการเพิ่มลูกค้านะครับ ตัวนี้ผมเป็นไฟล์ตัวอย่างนะครับ ผมจะมีข้อมูลลูกค้าอยู่บ้างบางส่วนนะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับเพิ่มข้อมูลใหม่นะครับ วันนี้บันทึกข้อมูล ตัวนี้เป็นตัวปิดหน้านี้ไปนะครับ ทุกหน้าถ้าปีภาพประมาณนี้ก็คือจะทำงานเหมือนกันนะครับ ตรงนี้สร้าง new record นะ อันนี้เลื่อนไปซ้ายสุดขวาสุด เลื่อนไปหนึ่งลำดับ เลื่อนไปหนึ่งลำดับด้านขวานะครับ ตัวนี้ทำการลบ record นี้นะครับ ตัวนี้ค้นหาข้อมูล สามารถค้นหาจากช่องไหนก็ได้นะครับ ค้นหาตามชื่อก็ได้ ค้นหาตามที่อยู่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่ข้อมูลไว้จะเห็นว่า ห้า of ห้า หมายถึงว่ามีอยู่ ห้า record แล้ว ผมจะเลื่อนไปทางด้านซ้ายนะครับ ก็มีข้อมูลตัวอย่างอยู่นะครับ ก็ close ไปนะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงเพิ่มผู้ขายก็เหมือนกันนะครับ เวลาเรา close ตรงนี้เราสามารถคลิกขวาตรงนี้แล้ว close ก็ได้ หรือเรามาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ทางด้านขวามือดูตามรูปนะนี่ครับ ก็ได้เหมือนกันทุกอันเลยนะครับ เพิ่มสินค้าเพื่อขายนะครับ เพิ่มเพิ่มสินค้าเพื่อขายก็คือสำหรับสินค้าที่เราเพื่อออกบิลขายกับลูกค้า เพิ่มสินค้าเพื่อซื้อก็คือเป็นเพิ่มสินค้าเพื่อที่เราจะไปทำการสั่งซื้อสินค้าจากร้านค้าอื่นนะครับ เพิ่มหน่วยสินค้าก็เช่น เพิ่มเป็นกิโลกรัม เป็นชุดเป็นบาทเป็นอะไรก็ตามนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาปิดนะครับก็ close ถ้าปิดหลายตัวก็ close on ไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการตั้งข้อมูล ตั้งค่าข้อมูลหลักนะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ